สวัสดีครับ ผมเทพศิริ สิงห์บ้านหาด เกษตรตำบลโนนทัน มื้อนี้ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยม ไอ้สวนของพ่อฉลาดโมกเกี้ยง ซึ่งเป็นประธานกลุ่มปลูกผักปลอดภัย ปลอดภัยจากสารพิษ หมู่ 5บ้านเปือยตำบลโนนทันครับ พ่อหลาดปลูกอีหยังแหน่ ในสวนเฮาครับ
มันก็มีหลายๆอย่างอยู่นะครับ แต่ว่าเบิ่งช่วงนี้เรามาเบิ่งอันบรอกโคลีก่อนครับ
มีบรอกโคลี
บรอกโคลีประมาณงานหนึ่งนี่ครับ
งานหนึ่ง
ครับ
ไอ้ เริ่มปลูกวันที่เท่าไหร่ครับนี่
ปลูกนี่ประมาณวันที่ 15
15 มกราคมนี่
ครับ
ครับ ช่วงนี้ก็เริ่มตัดผลผลิตได้
เริ่มสิได้ออกแล้วครับ
บางส่วนเนาะ
ครับ
ซึ่งมันออกบ่พร้อมกัน ครับ ไอ้บรอกโคลีเฮานี่ ไอ้กิโลหนึ่งจักบาทนี่ครับที่
กิโลหนึ่ง10 บาทครับช่วงนี้
ช่วงนี้10 บาทเนาะ
ครับ
ส่งในบ้านเฮา
ส่งกับที่เลยครับ
ครับที่เขามารับเอาเลยแม่นบ่ครับ
ครับเขามารับเอาเลยครับ
ครับ นอกจากบรอกโคลีแล้วก็มีหยังแน่เนาะ
เอาบรอกโคลีครับอันนี้ก็ไปเบิ่งบักเขียน้อยครับบักเขียเล็กบักเขียพอนี่ครับ
เอา
เอาข้าวโพดก่อนนะครับนี่ช่วงนี้มันมีข้าวโพดประมาณ2 ไร่ปลูก มันจะได้สี่อยากสิถึง50 วันแล้วล่ะครับเนี่ย แต่ว่าจำมือบ่ก็ได้
เป็นพันธุ์
เป็นพันธุ์ ข้าวโพดหวานก็ได้บ่ครับคือข้าวโพด
ข้าวโพดหวานของบริษัท
ของบริษัทครับ
อ๋อ เพิ่นให้เราปลูก แบบใดนี่ครับ
ปลูกแล้วก็ผสมเอาแล้วครับผสมพันธุ์
ผสมพันธุ์แล้วเพิ่นก็สิมาซื้อ
เพิ่นก็สิมาซื้อกับสวนนะครับ
กิโลเท่าไหร่บัดนี้
กิโลละ14 บาทครับ
ประกัน
ประกัน
อ๋อ เทิงแกนเลยเนาะ
ทั้งเขียนเลยครับปอกแต่เปียกมันออก
อ๋อครับครับ
ครับอันนี้ไปเบิ่ง
ช้าๆนี่สิลง
เขียเล็กครับระวังลูก
โอ้ย
มี
เอาไป
อีกประมาณจักมื้อเนาะนี่สิได้เก็บนี่
ประมาณ
เดือนหนึ่งได้บ่
วางเดือนนี่แหละครับ
มันเริ่มสิแทงดอกแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้มันสิเริ่มสิแทงดอกออกแล้ว
ครับ เฮาได้เด็ดดอกมันไอ้ถอดดอกบ่
ได้ครับได้เด็ดดอกออก เด็ดดอกตัวแม่ออก ให้มันยังแต่ตัวผู้
ครับครับ
อันนี้มันบักเขียน้อยครับเนี่ยบักเขียเปาะครับตรงนี้บักเขียเปาะประมาณ
มันจะเปาะเนาะ
งาน เศษนะครับเนี่ย
ซึ่งบักเขือน้อยบักเขือเปาะเฮานี่
ครับ
ไอ้เก็บมาจักเทื่อแล้วนี่
ไว้เก็บมามันประมาณเดือนเดียวครับ
2 มื้อเว้นหรือว่า
สองมือเว้นครับ
2 มื้อเว้นเนาะ
สองมือเว้น
ครับ
เห็นมีหมากอื้อแล้วก็ปลูกหมากอื้อแซมจั่งซี้
มันก็มีทั่วๆไปแล้วผมปลูกนี่ก็มีบักอือเนี่ย มีหอม สีหอมเนี่ยครับสีหอมก็ลวกออกเกือบเบิดแล้วเลย
อ๋อปลูกแซมกันเลยเนาะ
ปลูกใส่กันเลยครับ
เพื่อบ่ให้การใส่น้ำเสียประโยชน์
ครับ ไม่เสียประโยชน์ครับ
ครับ
สีหอมไปเก็บไปแล้ว
นี่กำลังเป็นหน่วย
กำลังออก ไปเบิ่งบักเขือน้อยแล้วก็สิพาไปเบิ่งกะหล่ำก่อนนะครับ กะหล่ำปลี
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว